หลังจากที่เราใส่ตัวนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาขันน็อตตัวนี้นะครับ ออกเพื่อจะใส่สายสัญญาณนะครับ ที่ติดตั้งมากับหอพักนะครับ เดี๋ยวผมจะขันออกนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนปลั๊กสัญญาณทีวี ว่าเปลี่ยนยังไงแล้วก็วิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อสายเข้านะครับ ผมเข้าปลั๊กทีวีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะพา มาท่านผู้ชมนะครับ มาเปลี่ยน ปลั๊ก สัญญาณทีวีนะครับ เนื่องจาก ตัวนี้มันหลวมนะครับ สายสัญญาณนะครับ ที่หัว F-Type ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นเก่ามันหลวมครับ ดูนะครับ ไม่แน่นนะครับ ทำให้สัญญาณที่ไปออกไปทีวีไม่ชัดนะครับ ครับตรงนี้ถอดนะครับมันหลวม มันไม่แข็งแรงครับตัวนี้ ดูนะครับ น่าจะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ รุ่นเก่านะครับ อยู่กับหอพักนะครับ ดูนะครับเป็นรุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนปลั๊กตัวนี้แล้วก็มาเปลี่ยนหัว F-Type ตัวนี้นะครับ มาเปลี่ยนหัว F-Type ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนปลั๊กกันบ้างนะครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับ ผมซื้อมา ที่ร้านไทยพัสดุนะครับ ราคา128 บาทนะครับ ปลั๊กตัวนี้128 บาทครับเป็นปลั๊กทีวีนะครับ ตัวนี้ ซึ่งรูมันจะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ ใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่า ผมจะมาต่อกับ หัวสัญญาณตัว BNC ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับจะ สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ จะทำให้แน่นนะครับ ตัวนี้ก็จะต่อกับหัวสัญญาณ F-Type นะครับ ทำให้แน่นนะครับ แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกแล้วก็แกะหน้ากากฝาครอบออกก่อนนะครับ หน้ากากครอบออกแล้วนะครับ ต่อมาเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ใช้ไขควงนะครับ ไขควงครับขันตัวนี้นะครับ ออก2ตัวนะครับ
ระวังไฟด้วยนะครับจุดนี้มีไฟนะครับปลั๊กมีไฟนะครับระวังด้วยนะครับระวังไฟช็อตนะครับอย่าเอามือไปแหย่ในรูนะครับก็ถอนครับ
พอน็อตออกมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ หน้าตาอย่างเงี้ย ก็จะมีสายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณ ระวังโดนสายไฟนะครับ ตรงนี้มีไฟนะครับ มีไฟ เห็นไหมครับ มีไฟเห็นไหม อย่าดูตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาผ้าเทปพันไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะขันตัวนี้ออกก่อน ใช้ไขควง
เส้นสีเทาตัวนี้มีไฟนะครับท่านผู้ชม สองตัวเลยนะครับ จากสายสั้นนะครับผมท่านผู้ชมแล้วจะมีน็อตเล็กๆสองตัวนะครับ ขันครับ ขัน ระวังน็อตหลุดหายนะครับ กดแล้วนะครับ ตัวนี้คือตัวบีบสายให้แน่นนะครับล็อกสายให้แน่น
ตัวนี้น่าจะหลุดแล้วนะครับ ก็จะมีเห็นไหมครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ดึงออก ก็เอาสายออกมาเลยครับเห็นไหมดึงออกมาเลยครับ ตัวนี้มันจะล็อกสายนะครับเห็นไหม ดึงออกมาเลยนะครับ ออกมาแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ออกง่ายๆนะครับ ใช้ ไขควงตัวเล็กๆนะครับ ไขควงงัดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมต้องใช้สองมือนะครับ ตัวนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่เห็นไหมครับ รูเล็กนะครับ ล็อกอยู่แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ งัดเข้าไปนะครับ ไขควงงัดเข้าไป หลุดแล้วนะครับ หลุดแล้วนะครับ นี่นะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ สังเกตตัวนี้มันจะรูเล็กๆนะครับ มันรูเล็กๆทำให้ไม่แน่นนะครับ ตัวนี้ ดูข้อแตกต่างกันนะครับ เห็นนะครับ ดูข้อแตกต่าง ตัวนี้จะใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเล็กนะครับ เพราะว่า ถ้าใช้ตัวนี้มันจะใส่ไม่ได้นะครับ หัว BNC นะครับใส่ไม่ได้ เนื่องจากรูตัวนี้มันเล็กนะครับผมจึงเปลี่ยนตัวนี้นะครับเพื่อจะต่อเข้า F-Type ต่อมา ที่หัว BNC นะครับ BNC หัว F-Type นะครับ เขาเรียกหัว F-Type แบบเกลียวนะครับ จะต่ออย่างนี้นะครับผม นี่นะครับสายสัญญาณต่อเข้านี่แล้วก็ จะ เสียบเข้านี่เลยนะครับ ทำให้แน่นนะครับให้แน่น ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้กันเลยนะครับนี่2ตัวนี้นะครับจะเข้ารูตรงนี้นะครับ แล้วก็หัน คำว่าทีวีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่หัวตัวนี้นะครับ ใส่ปลั๊กนะครับ ปลั๊กตัวเมียปลั๊กสัญญาณนั่นเองครับคำว่าทีวีเอาขึ้นข้างบนนะครับ ตัวนี้ เวลาใส่นะครับระวังไฟด้วยนะครับเมื่อกี้สายมันหลุดนะครับผม ก็ เห็นไหมครับผู้ชมจะมีเดือยอยู่นะเดือยเนี่ย เดือยตัวนี้ สองตัวนี้นะครับ ไปเข้ากับ เห็นไหมจะมีรู ข้างหลังครับจะเป็นรูเห็นไหมเห็นไหมครับสองรูนะ สองรูเห็นไหมครับ เดี๋ยวใส่นะครับ เวลาใส่นะครับ ก็เอาเข้าไปข้างล่างก่อนนะครับ เข้าไปข้างล่างก่อนแล้วก็กดเลยนะครับ กดนะครับกดให้มันดังกรึบ แสดงว่าเข้าเลยครับให้มันดังกรึบนะครับ เห็นไหมเข้าแล้วครับ ต้องดูแน่ว่ามันแน่นหรือเปล่าครับ ตัวนี้ได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาขันน็อตตัวนี้นะครับออกเพื่อจะใส่สายสัญญาณนะครับ ที่ติดตั้งมากับหอพักนะครับ เดี๋ยวผมจะขันออกนะครับ คลายน็อตตัวนี้ออกนะครับผม ระวังหายนะครับตัวมันเล็ก แล้วก็ มืองัดตัวนี้นะครับเห็นไหม หลังจากที่เราน็อตออกนะครับ เปิดออกนะครับ เพื่อจะใส่สายสัญญาณตัวนี้นะครับ ก็ควรระวังสายไฟนะครับเส้นนี้มีไฟ แล้วก็นำสายสัญญาณที่เป็นทองแดงนะครับ สอดเข้าไปในรูนะครับตรงนี้จะมีรูนะครับ สอดเข้าไปในรู อย่าให้สายกราวตัวนี้นะครับ โดนทองแดงนะครับ เด็ดขาดนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปให้สุดเลยนะครับผม เนี่ยสอดเข้าไปให้สุดนะครับอย่าให้สายกราวตัวนี้นะครับ ที่เป็นฝอยนะครับโดนกับทองแดงนะครับ สอดเข้าไปนะครับ พอสอดเข้าไปเสร็จนะครับ แล้วก็มาพับสายนะครับโดยใช้ตัวนี้นะครับ สอดไป จัดสายดีๆเลยนะครับ เนื่องจากสายที่มามันสั้นนะครับ แล้วก็ ใช้น็อตที่เราขันออกคือตัวนี้นะครับ ขันเข้าไปที่เดิมนะครับเพื่อจะบีบสายไฟ สาย สัญญาณนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับบีบสายตัวนี้นะครับ กดขันเข้าไปบีบ สายนะครับ บีบเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ มาเห็น นะครับบีบตรงนี้นะครับ บีบให้แน่นเลยนะครับให้แน่น แล้วก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับสายไฟนะครับ แสดงว่าเรียบร้อยนะครับตรงนี้ผม ปิดไว้นะครับเพราะว่า ตรงนี้มีไฟนะครับ ดูเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ไฟครับระวังนะครับเวลาทำนะครับ ระวังอันตรายนะครับจากไฟฟ้านะครับ อาจเกิดอันตรายได้นะครับ หลังจากที่เรา ต่อเรียบร้อยแล้วก็ตรวจเช็คเรียบร้อยว่าแน่นโอเคนะครับเราก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ใส่ไว้เหมือนเดิม แล้วก็ ใส่น็อต ยึด นะครับผม2ตัวนะครับ อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับเอาตึงๆมือก่อนนะครับตัวแรกครับ ต้องใส่ให้ได้2ตัวก่อนนะครับไว้ขันแน่นนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ขันแน่นเลยนะครับแล้วก็จัดระดับให้มันได้ระดับแล้วขันแน่นนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คว่ามันแน่นนะครับให้มันแน่นโอเค แล้วก็มาใส่ ฝาครอบนะครับฝาปิดนะครับ ฝาครอบใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดลงไปเลยนะครับ ใส่แล้วกดลงไปนะครับให้มันดังกึ๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับสนิทนะครับตรวจเช็คด้วยว่าสนิทหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราตรวจเช็คฝาครอบ สนิทหรือเปล่าโอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เรา ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงปลั๊กตรงนี้นะครับแล้วก็นำสายที่เรา ต่อไว้นะครับเป็นหัว BNC กับหัว F-Type นะครับที่ต่อเข้ากันนะครับเราก็เอาเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปนะครับ ตอนนี้แน่นเลยนะครับแน่นแน่นไม่เหมือนของเดิมนะครับแน่นนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาชมทีวีว่า เปิดทีวีดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ
หมดเลยครับเนี่ยไปตรวจสอบ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องประมาณ
นี่นะครับ เราเปิดทีวีดูนะครับ
5 คนเนี่ยเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติม
สัญญาณค่อนข้างชัด
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
กว่าของเดิมมากนะครับ
และจะขยายผลไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน
นี่ครับเปิดทีวีนะครับ
ไม่มีการละเว้นครับ และเชื่อว่ากรณีนี้ไม่ใช่ครั้งแรก นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบคอนโดมิเนียมของหญิงสาวคนใกล้ชิดนายประมวลด้วยนะครับคอนโดแถวจตุจักรนี่แหละครับ
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ผู้ว่ากทม.